คุณเป้
ครับ
คุณเป้มีลูกสาว คุณเอกยังโสด
อ่า
อ่ะ
แล้วยังไงฮะ
เราก็เลยจะมาคุยกับคุณเป้
คุณจะให้ผมมี
อ่ะ
แทน
ไหมล่ะฮะ
แล้วแล้ว
จะมีหรือยังล่ะ
คุณจะให้ผมมีไหม
มีหรือยังล่ะ รออยู่
อ่า ยังไงอะ
ให้ให้
ปล่อยคุณไว้ตรงนั้นแหละ
ให้ให้คุณเอกเขาไปหาภรรยาก่อนเออ
ไปหาภรรยาก่อน ได้ภรรยาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องลูกสาว มาคุยกับคุณเป้ดีกว่าว่า คุณเนี่ยเตรียมห้องให้ลูกสาวหรือยังแล้วคุณ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
รู้ไหมว่าตำแหน่งห้องนอนของลูกสาวเนี่ยนะ ส่งผลต่อตัวเด็กด้วยนะเช่นจะให้เชื่อฟังพ่อแม่
โล
หรือจะเป็นเด็กดื้อไหมอะไรยังไง
อืม โอ
เดี๋ยวไปติด้ ตามกันนะคะ ในช่วงของเรื่องบ้านน่าอยู่ค่ะ กับอาจารย์คฑาค่ะ เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ อยากให้ลูกเป็นเด็กดี ตำแหน่งห้องนอนของลูกก็มีความสำคัญนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามอาจารย์คฑากันค่ะ ว่าเราควรจะจัดห้องนอนยังไง สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสำหรับห้องนอนเนี่ยถ้าเป็นห้องนอนของเราก็ส่งผลกับตัวเราห้องนอนของลูกก็ส่งผลกับตัวของลูกเช่นเดียวกันห้องนอนที่ดีของลูกเนี่ยต้องอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ค่ะ อ
นืะโอ้อย่าไปจัดห้องนอนลูกไว้หลังบ้านนะลูกก็จะดื้อไม่เป็นเด็กดีไม่เชื่อฟังเราเพราะตำแหน่งหลังบ้านนี่คือเป็นตำแหน่งของอำนาจบางคนบอกลูกเราพี่เห็นเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งผลตรงนี้ว่าห้องนอนลูกอยู่ด้านหลังสองขนาด
ม ค่ะ
ห้องนอนลูกต้องมีขนาดเล็กหรือย่อมกว่าของพ่อแม่ส่วนจะไล่กันไปว่าลูกคนโตใหญ่กว่าลูกคนที่สอง สาม สี่อันนี้ก็ว่ากันไปสองลูกชายอยู่ซ้ายมือของตัวบ้านเมื่อหันออกนอกบ้านลูกชายอยู่ซ้ายลูกหญิงอยู่ขวาจะได้เชื่อฟังนะฮะแล้วก็อยู่บริเวณด้านหน้าของบ้าน อีกหนึ่งตำแหน่งเลยถ้าเกิดสามารถกำหนดทิศได้ก็คือทิศตะวันออกเป็นของลูกผู้ชายคนโตนะฮะถ้าทำได้แบบนี้เนี่ยลูกของเราก็จะเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นคนที่
อืม
ไม่ดื้อ
ค่ะ
เชื่อฟัง
ค่ะ
กตัญญูแล้วก็สามารถ ดูแลเขาได้อย่างดีแต่ที่สำคัญการเลี้ยงลูกให้เขาเชื่อฟังเราแต่เขาต้องมีจินตนาการและมีความคิดเป็นของตัวเองด้วยอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะให้ตำแหน่งห้องนอนของลูกดีต้องทำให้ลูกเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองดึงพลังบวกดีๆ จุดประกายความคิดสร้างสรรค์จินตนาการเขาออกมาเขาบอกว่าลูกจะต้องดีกว่าพ่อแม่อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นโต๊ะเขียนหนังสือในห้องนอนลูกรวมไปถึงเตียงนอนก็สำคัญด้วยโต๊ะเขียนหนังสือจะต้องจัดวางให้ดีหัวเตียงของลูกและโต๊ะเขียนหนังสือด้านหลังของโต๊ะและหัวเตียงจะต้องไม่เป็นห้องน้ำ ไม่งั้นลูกเนี่ยจะเก็บเงินไม่อยู่หรือใช้เงินเยอะมากที่สำคัญสีเขียวส่งพลังที่บริเวณโต๊ะเขียนหนังสือหรือจัดวางลูกโลกจะส่งผลในเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ให้กับ ลูกๆได้ รับรองทำได้แบบนี้ การเลี้ยงดูบุตรก็จะ มีความสุข แล้วก็จะเห็นเขาเติบโตได้อย่างดี
เห็นไหมคะว่าตำแหน่งห้องนอนของลูกก็มีความสำคัญนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไปกว่านั้น นั่นก็คือความรักความเอาใจใส่ คอยส่งเสริมในพัฒนาการของเขา ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าค่ะ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์คฑามากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดประมูลบ้านมือสองออนไลน์ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช Bank Smart เอ็น พี เอ เพื่อลดรายจ่ายให้กับประชาชนที่ซื้อบ้านจากงานประมูลออนไลน์ ธอส จึงพร้อมมอบส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ปิดประมูล เพียงทำสัญญาและทำนิติกรรมภายในวันที่ธนาคารกำหนด และยังเลือกผ่อนดาวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือน หรือเทดาวแล้วยื่นกู้เลย มีสิทธิ์เลือกใช้โปรโมชั่นสินเชื่ออัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสองถึงสี่สิบแปด เดือน พบกับงานประมูลออนไลน์ ประจำเดือนมิถุนายน ครั้งที่หนึ่ง วันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายน งานประมูลบ้านออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่ ประจำปี ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ครั้งที่สอง วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน งานประมูลออนไลน์ บ้านถูกใจ หาได้ที่ธอส ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช Bank Smart เอ็น พี เอ และลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลแบบออนไลน์ เฉพาะลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียน โดยดูรายละเอียดของรายการทรัพย์ที่ออกได้บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี โฮมเซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ฝ่ายบริหาร เอ็น พี เอ โทร ศูนย์สอง สองศูนย์สอง หนึ่งห้าแปดสอง ถึงสาม และ ศูนย์สอง สองศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หนึ่งหก และฝ่ายบริหารหนี้ภูมิภาค โทร ศูนย์สอง สองศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ และ ศูนย์สอง สองศูนย์สอง สองศูนย์สามหก ธอส ทำให้คนไทยมีบ้าน